<coughs> จะมีเสียงไอเสียงจามเกิดขึ้นเนาะ วันเจอแต่กำลังรับชมเนาะ แม่งวันจะขอไปตอบหลังบ้านเนาะขอตอบ ขอตอบหลังบ้าน สตอรี่ไม่ว่ามีรายได้เนาะแม่งวันก็ลงไหม ลงช่องสตอรี่จะลงควบคู่กันมาตลอดสำหรับกำลังใจ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ชาวเดียวชาวชีเตอต้อง มีปฏิสัมพันธ์แม่งวันเนาะ สู่ไปน้ำกันเนาะตื่นขึ้นมาก็ขอให้ได้เจอกันเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ตอนเช้าๆในเวลาของตีห้านะ ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่ง ก็ยัง ได้รับหรือบ่เนาะแม่งวันก็ นานๆก็จะเจอครั้งหนึ่ง ยามมาเจอกัน เพราะว่าจะ ส่ง หนังสั้นหนังยาวเนาะ ต้องดูละครให้เพื่อนจบตนไว้ก่อนนะ แต่ละวันแต่ละวันแต่ละมือแต่ละ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเอาตัวตนมาไปนำกันเนาะ ก็ดีใจยินดีกับ พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องเนาะที่ได้รับ ได้รับ ของแม่นวลยัง บ่เสร็จสิ้นเนาะ ผ่านมาเนาะ บางคนก็จะเป็นเดือนแรกรอบแรกเนาะ สำหรับแม่งวนก็ เราไปเพื่อนๆที่ได้รับ ประมวลผลออกมาเนาะแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ คิดถึงเพื่อนวันนั้นล่ะ เพราะว่าบางวันก็สนุกเนาะ บางวันก็แรกไม่รู้ว่า จะมีหมองติดขัดหรือบ่หรือว่า ได้ยี่สิบห้าเหรียญก็ บางคนบางท่านก็ย้าย อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะเพราะว่าแม่งวันบ่ได้เจอคอมเมนต์นะ เจอแต่กับ สำหรับบ้าน <coughs> สำหรับบ้านแม่งวันก็ <coughs> ขออนุญาตขออภัยเนาะให้ คุณเม่นไว้เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อแม่งวันบ่ได้อ่านคอมเมนต์ให้เพราะว่าแม่งวันเจอแต่กำลังรับชมเนาะ สำหรับช่องถ่ายทอดสดเนาะ แม่งวันประสบการณ์ของแม่งวันก็ต้องทำให้ครบทุกช่อง ครบทุกอย่าง ก็ยังรอแต่ เบิกรอบแรกเนาะ เบิกรอบแรก เบิกชอบผักซีก็เอาผักซีปลูก ก็ ประหยัดตังค์ได้หลายบาทเนาะ สำหรับก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บ้านของแม่งวนรักๆกอดๆส่งหัวใจให้นะจ๊ะ ทุกท่านทุกคน ส่งหัวใจให้ขอบคุณนะคะ เมื่อนี้แม่งวนขอโทษขออภัย ขึ้น จะขึ้นมาหน้าจอแม่ ยินดีนะจ๊ะ ยินดี กำลังรับชมขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันหนึ่งวันหมู่วันนี้ก็ เข้าไปที่เข้ามาเปิดค่าการมองเห็นให้กับ บ้านเล็กๆของแม่งวนคงศิลาเนาะ ขอบคุณผู้ดูแลระบบขอบคุณ สัปดาห์เป็นวันอังคารของสัปดาห์เนาะ หนึ่งวันก็พูดจาบ่เก่งมาเนาะก็จะ เอ่ยชื่อบ่ครบเพิ่น ถึงจะมีเพื่อนน้อยแต่ก็อบอุ่น อบอุ่นเรื่องมาจากบ้านได้ตอนสดกะ ส่งงานเข้าสู่ระบบของช่องถ่ายทอดสดเนาะ อันนี้ก็ ส่งงาน ให้ยายเพิ่นเนาะ ก็มา มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆยายเพิ่นก็จะ เชิญมาเนาะ ก็จะไปค้นหาทั้งแว่นขยายก็จะ ยันพิจะเป็นหนาวหนาวบ่รู้ว่าฝนตก ทางใดแน่เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณนะจ๊ะคุณแม่จ๋า รักๆกอดๆทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณมากขยันเนาะ ถ้าเพื่อนคนไหนว่าท่านผ่านก็ส่ง ลงคลิปให้สม่ำเสมอเนาะ ลงลงให้เยอะ ขอบคุณแล้ว เปิดบ้านทำการถ่ายทอดสด จากอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านแล้วเนาะ ที่ พ่อน้อม มารายงานตัวยืนยันตัวตนกับ วันใหม่เนาะ วันอังคาร ของสัปดาห์เนาะ อันนี้แสดงตัวตนไว้ก่อนเนาะ เพื่อนยังไม่รู้เพื่อนยังไม่รู้เยอะ แบ่งเวลาให้กับเพื่อนเพื่อนเนาะ เพราะว่าเครื่องมือเพิ่นก็ครบทุกอย่างแล้วเนาะ ก็ถือว่าก็มาเปิดเดือนที่สามแล้วเด้ สวัสดีคุณแม่วันเพ็ญชัยสิทธิ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยๆของแม่หงวนดีใจด้วยนะจ๊ะดีใจด้วยนะจ๊ะ ที่เงินบนอากาศเนาะเงินบนอากาศ ด้วยน้ำพัก กว่าเงินบนอากาศได้ <coughs> ขออนุญาตนะ เสียงแมงหวนย่ำเสือจัดเนาะ แต่คุณที่ไอเชิญเพื่อนมา ชมหนังสั้นหนังยาวนะนครคอมเมนต์ไม่เจออีกแล้ว เหมือนเมื่อวาน บ่รู้ว่าการเจียมต่อของแมงวัน ทำงานค่าเหน็ดเหนื่อยเนาะค่าเหน็ดเหนื่อย บางคนก็ได้หลายรอบ หลายรอบขอบคุณนะคะ ทำซาเล้งรายสัปดาห์เนาะ พูดจาว่าเข้มแข็ง <laughs> สำหรับการพูดเนาะ ยินดีนะ เงินบนอากาศ มาจับจ่ายใส่สอยได้หลายเดือนแล้วเนาะ จับจ่ายใส่สอยทุกน้อย จะหนีหนีเพื่อนบ่ได้เนาะเพราะว่ามีเพื่อนเข้ามา ต้อง ที่เข้ามาเปิดค่าการมองเห็นให้กับ บ้านเล็กๆของแม่หงวนคงศิลาเนาะ ขอบคุณผู้ดูแลระบบขอบคุณแรก สำหรับแม่หงวนยังบ่ทันละ ยังทันละครบเนาะ ที่แม่หงวนไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเนาะ แม่หงวนเจอแต่กำลังรับชมเนาะ ที่มองเห็นแต่กำลังรับชมเนาะเก้าแล้วก็ทดสอบตนเองว่าจะทำได้เหมือนกับเพื่อนๆบ่ ขณะนี้ก็ ก็ได้รับเสียงมือครบทุกเพื่อนๆที่ได้รับ ประมวลผลออกมาเนาะแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ สำหรับบ้าน <coughs> สำหรับบ้านแม่งวนก็ <coughs> ขออนุญาตขออภัยเนาะกฎชุมชนเนาะ สำหรับการทำงาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ ดีใจด้วยนะจ๊ะ มาเปิดค่าการมองเห็นให้กับแม่หงวนคงศิลาเนาะ มาจากประเทศญี่ปุ่นมาได้ คุณเม่นไว้เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อแม่หงวนไม่ได้อ่านคอมเมนต์ให้เพราะว่าแม่หงวนเจอแต่กำลังรับชมเนาะ จะเป็นหนาวหนาวบ่รู้ว่าฝนตก ทางใดแน่เนาะ ขอบคุณเนาะ คุณนวลจันทร์ยินดีต้อนรับคุณนวลจันทร์เนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ อันนี้ก็เป็นงาน ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณคุณแม่อรพรขอบคุณคุณแม่ เบิกได้หรือบ่ อันนี้ยังบ่ทันถึงร้อยเหรียญ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมากๆสวัสดีคุณปักภาษาอังกฤษมาจากประเทศญี่ปุ่น ขอบคุณคุณแม่อรพรขอบคุณพ่อนาคขอบคุณคุณแม่ประภา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ้าขอบคุณคุณ แม่ อรพรที่เข้ามาให้กำลังใจใจของแมงวันคงศิลา เปิดบ้านทำการถ่ายทอดสดจากอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น วันเจอแต่กำลังรับชมเนาะ แมงวันจะขอไปตอบหลังบ้านเนาะขอตอบ ขอตอบหลังบ้านมาเนาะก็จะ เอ่ยซื้อบ่ครบเพิ่น